โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับงานเรื่องเทพเซียนสงครามไร้พ่ายแห่งนครตอนที่ 6 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผม เมื่อกี้ แกออกคำสั่งกับฉันงั้นเหรอ เปล่า คุณชายรองเป็นอะไรไปฝ่ายนั้นแค่มองเฉยๆก็หัวหดแล้วเหรอ นี่ยังใช่คุณชายรองใจโจทย์แห่งไห่ตงคนที่เตะผู้ชายฉุดผู้หญิงคนเดิมคนนั้นอยู่หรือเปล่า แล้วไอ้เด็กนั่นมันเป็นใครกันแน่แค่ใช้สายตากับคำพูดก็กดดันซะอยากจะคุกเข่าแบบนี้ คุณชายรองเชิญนั่งก่อนเดี๋ยวที่เหลือข้าจัดการเอง เมื่อครู่ข้าคิดว่าแกน่าจะรับฝ่ามือของข้าได้สักสามแต่ข้าดูถูกแกเกินไปตอนนี้ดูแล้วได้เต็มที่ก็คง10หมัดเชียวเหรอผู้อาวุโสเฉินม่อกันประเมินเจ้าเด็กนั่นสูงเกินไปหรือเปล่า นั่นสิทั่วทั้งตงไห่คนที่จะรับฝ่ามือของผู้อาวุโสถึง10ฝ่ามือมีไม่ถึงหยิบมือ ที่สำคัญก็มีแต่พวกผู้อาวุโสด้วยกันทั้งนั้น เอางี้ข้าจะให้โอกาสเจ้าทนฝ่ามือข้า10ครั้ง ถ้าหากเจ้าไม่ล้มลงข้าจะปล่อยเจ้าไป ยังไม่รีบคุกเข่าขอบคุณอีก แกไม่ใช่คู่มือของผู้อาวุโสโม่กันหรอก รีบไปให้โอกาสนี้จะได้ไม่ขายขี้หน้าคนอื่นเขา ชีวิตยังอีกยาวไกลนะไอ้หนู แกคือโม่กันงั้นเหรอ ไอ้พวกที่ขุดโลงศพสาดสีน้ำมันใส่สุสานว่านเฟิงก็เป็นคนของแกสินะ รีบโทรหาตู่เฟยถามว่าสถานการณ์ที่สุสานเป็นยังไงบ้าง สุสานว่านเฟิงหรือว่าไอเด็กนี่กับคนที่ถูกฝังเกี่ยวข้องกันในหอนั่นที่มันเอามาหรือว่าจะเป็น ไม่ต้องโทรหรอกฉันฆ่าทิ้งไปหมดแล้ว ทำดีนี่สรุปแล้วแกเป็นใครกันแน่ แกไม่มีคุณสมบัติที่จะถามฉัน ในเมื่อพูดดีๆไม่ชอบสงสัยคงต้องบังคับให้พูดด้วยกำลัง ก็ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม